ครับ สวัสดีครับ ก็มากันต่ออีกคลิปนะครับ ผมกับท่านอาจารย์สมคิดเนี่ยมีความเชื่อมีความเห็นตรงกันว่า การที่การที่เราท่องศัพท์แล้วเนี่ยมันไม่สามารถไปต่อก็คือไม่สามารถใช้ได้ ไม่ไม่สามารถใช้ได้ในในทางในลักษณะที่เป็นทางการจริง ๆ คือไม่ต่อยอดได้ ไม่ต่อยอดได้ตรงไหนครับ ตรงที่ว่าถ้าคุณท่องจำศัพท์ได้เนี่ยคุณก็พูดได้แต่ละศัพท์แต่มันไม่เป็นรูปประโยคตามลักษณะของไวยากรณ์แล้วพอคุณจะไปสอนคนอื่นเนี่ย ก็ยากแล้ว ยาก แต่ถ้าคุณจะไปทำอาชีพลักษณะของไกด์ทัวร์ทำได้ พูดได้ไปได้พูดได้พูดคำคำไปเลย ไม่ต้องคำนึงถึงรูปประโยคก็พูดได้ไปเลย เพราะบางทีก็พูดถูกพูดผิด อันนี้คนที่ฟังคนที่เป็นเจ้าของภาษาเนี่ยก็สามารถเอ่อฟังรู้เรื่อง เหมือนกับเราเป็นภาษาไทยเนี่ยแหละฝรั่งมาพูดภาษาไทยพูดผิดบ้างถูกบ้างเราก็ฟังเขารู้เรื่อง นั่นนะหลักการเดียวกันนะครับ แต่พอจะพูดต่อสอนต่อเห็นไหมครับว่าเราเป็นคนไทยเองเนี่ยเวลาจะสอนภาษาไทยต่อเนี่ยยังยากเลย เห็นไหมครับ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างรูปแบบไว้ เราได้เรียนเฉพาะอะไรกขของพยัญชนะสี่สิบสี่ตัวแล้วก็สระ ก็แค่นั้นนะครับพอรูปแบบจริงๆในการจะสอนภาษาไทยเนี่ยโอ้มันวางไว้ลึกเลยเยอะมากนะครับครูสอนภาษาไทยจึงมีน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็วางพื้นฐานแค่ pattern ไว้แค่เบื้องต้นนิดเดียว สอนแค่สระอักขระพยัญชนะแค่นั้นเองนะครับแต่รูปแบบลักษณะนี้นะครับ รูปแบบลักษณะนี้จับโครงสร้างได้ แล้วพอเราจะถามเนี่ยเราจะนึกเราก็จะนึกออกว่าอ๋อหลักการในการตั้งคำถามมันคืออะไรนะครับ เย็นนี้เราจะกินอะไรนะครับ เย็นนี้เราจะกินอะไรแล้วก็อ่าเราจะถามเป็นปัจจุบัน เราก็ต้องใช้ประโยคปัจจุบันในการถามนะครับ ปัจจุบันในการถาม ปัจจุบันในการถามในการตั้งคำถามก็ต้องเป็นอะไรครับ เป็น เป็น do เป็น do หรือ does นะครับ do หรือ does ถามว่าพวกเราจะกินอะไร ก็จะต้องเป็นอะไรครับ do do we eat in the evening in the evening ในเย็นนี้เราจะกินอะไร เราจะเราจะกินอะไรนะครับ What do we eat in the evening นะครับในเย็นตอนเย็นเราจะกินอะไรใช่ไหมครับถามแบบปัจจุบันธรรมดานะครับ ฉะนั้นพอพอเราพอเราได้ได้โครงสร้างเราจะถามเราจะนึกอะไรเราก็จะนึกออก พวกคำศัพท์มันก็จะวิ่งมาอัตโนมัติ ถ้าเราถามบ่อยๆ เราคิดเราตั้งสร้างประโยคขึ้นมาบ่อยๆ เราจะนึกออก แต่ถ้าเราไม่ฝึกสร้างประโยค ไม่แต่งประโยคนั่นแหละเราจะคิดไม่ออกนะครับ มันจะไม่วิ่งมานะครับ มันจะไม่วิ่งมา แต่หลักการง่ายๆ อย่างที่บอกไว้ก็คือว่าเอากริยาช่วยวางข้างหน้าประธาน แล้วก็เอากริยาวางต่อแค่นั้นครับกริยาช่วยก็คือ do ประธานก็คือ we กริยาแท้ก็คือ eat ใช่ไหมครับ Eat ก็เป็นช่องที่หนึ่งเพราะเพราะว่าถามแบบปัจจุบันใช่ไหมครับ In the evening ในตอนเย็นนะครับ เราจะกินอะไรในตอนเย็น ทีเนี้ยเราจะกินอะไรตอนเย็น ตอนนี้ประโยคถามอย่างเงี้ยมันไม่มีคำว่าอะไร เราต้องใช้ ดับเบิลยู เอช ทั้งเจ็ดมาวางกริยาการกริยาช่วยอีกทีก็คือ what do we เห็นไหมครับ เราจะกินอะไร มีอยู่แค่นี้เองครับ พอพอจำโครงสร้างได้เราก็จะไปได้ ไม่ได้ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเราจำโครงสร้างไม่ได้ เราจะถามว่าเราจะกินอะไรในเย็นนี้ดีวะจะถามยังไงจะขึ้นยังไงวะเห็นไหมครับ มันมีทั้งคำว่าอะไร มีทั้งคำว่ากิน มีทั้งคำว่าในตอนเย็น เห็นไหมครับเอ๊ะมันจะวางยังไง มีคำว่าเรา เห็นไหมครับ we พวกเรา อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีโครงไม่มีจับโครงสร้างไม่ได้เลย มันก็นึกไม่ออกเลย Eat in the evening กินอะไรตอนเย็น อ่า เห็นไหมครับ ภาษาพูดมาแล้ว Eat in the evening กินในในกินในตอนเย็น What eat มันจะตัด subject ออกไป ภาษาพูดก็จะตัด subject ออกไปนะครับ In the evening เอ่อ eat in the evening ในตอนเย็น what กินอะไร มันก็คนที่ฟังเจ้าของภาษาเขาก็จะรู้เรื่อง เห็นไหมครับ พูดสลับไปสลับไปกันมาเนี่ยเขาก็จะฟังรู้เรื่องแล้ว อ๋อนี่ก็ถามว่าจะกินอะไร แต่ถ้าพูดกับคนไทยด้วยกัน ก็จะไม่รู้เรื่องเพราะเขาจำหลักไม่ได้ เห็นไหมครับ มันก็จะมันข้อเสียมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราถ้าถ้าไปถามกับคนที่จำหลักได้ก็จะรู้เรื่องเข้าใจตรงกันนะครับอ้าวปัญหาเกิดไหมถ้าถ้าอีกคนหนึ่งจำหลักได้อีกคนหนึ่งจำหลักไม่ได้ เรียนกับคนเนี้ยได้หลักจับหลักได้ เรียนอีกอาจารย์ท่านหนึ่งติวเตอร์ท่านหนึ่งจับหลักไม่ได้ จะมีปัญหาไหมมีปัญหาครับ แน่นอนคนที่จับหลักไม่ได้ก็ไม่รู้แหละว่าไอ้คนที่พูดเนี่ยถูกหลักหรือเปล่า และไอ้คนไอ้คนที่จำหลักได้ก็จะเอาเฮ้ยทำไมพูดไม่ถามอย่างนี้ งงกับคำตอบจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ คนที่จะคุยกันรู้เรื่องก็ต้องใช้หลักการเดียวกันภาษาเดียวกันเหมือนกันถึงคุยรู้เรื่องเหมือนกับภาษาไทยอ่ะถ้าคุณจะคุยกับคนอีสานคุณต้องคุณต้องฟังเขาออกนะคุณคุณถึงจะคุณถึงจะคุยกับเขารู้เรื่องกับภาษาอีสานภาษาใต้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเราจะสื่อสารกันรู้เรื่องเราก็ต้องฟังเขารู้เรื่องด้วย เราถึงจะไปไปด้วยกันได้ ฟังเขาออก หลักการเดียวกันครับ ภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับอันมาดูประโยคต่อไปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ Did he show เหมือนเดิมเลยที่บอกว่าหลักการในการตั้งคำถามเอากริยาช่วยวางข้างหน้าประธาน อันนี้เป็น เป็น past เป็นอดีตนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันก็ใช้คำว่า does แค่นั้นเองครับเพราะประธานเป็นเอกพจน์บุคคลที่สามเวลาตอบก็ต้อง yes or no ดูเขาตอบดูคำตอบเขาใช่ไหมฮะ no no นะครับ Her did not show her any affection.
ประโยคต่อไปครับ Who did show her any affection ใครอ่ะไม่ได้โชว์ซึ่งการแสดงออก เห็นไหมครับ เห็นไหมเขาบอกว่าใคร เขาถามว่าใครคำตอบจะต้องเป็นใครครับตรงนี้ ก็ไม่ใช่ yes yes no นะครับเพราะมี ดับเบิลยู เอช มาคำตอบก็จะต้องเป็นใครฮะ มาแล้ว husband her husband คำตอบคือ husband สามีของเธอ Yes, her husband did not show her any affection ใช่ สามีของเธอที่ไม่แสดงออกเรื่องการแสดงความรักกับเธอ เห็นไหมครับ แสดงความห่วงใยแสดงอะไรแล้วแต่ ให้เกียรติ แปลว่าให้เกียรติดีกว่า ผมแปลว่าให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติกับเธอนะครับ any affection ไม่ได้ให้เกียรติกับเธอ Did she want her husband? Did she want her husband? อ๋อตัดไปละตอนนี้ตัดไปแล้วโอ้ประโยคนี้ตัดไปเสียดายครับ มันตัดไปยกประโยคหนึ่งก็เลยไม่ได้เข้าใจความหมายครับก็พอดีว่าผมแคปมาแล้วมันตัดไป ก็จะตัดประโยคที่ประโยคข้อเนื้อความนั้นดูน่าจะมีความหมายอยู่นะครับ อันนี้ก็ธรรมดานะครับ Did he show affection to guests in เขาถามว่าเขาว่าไม่ได้แสดงให้เกียรติเธอที่ไหนครับ กับกับ guest เนี่ยในซานฟรานซิสโกใช่ไหมนะครับ No ฟรานซิสโก he เขาไม่เคย เขาไม่เคย ไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าไม่ให้เกียรติที่ไหนนะ ไม่ได้สถานที่ไหนเขาแต่บอกว่าไม่ได้ให้เกียรติเลยครับเนี่ยนี่ประโยคมันแปลอย่างเงี้ยจะเห็นได้ครับว่าถ้าเราจับโครงสร้างได้เนี่ยมันก็จะจับทำให้เราแปลได้ ซึ่งผมก็พยายามจะบอกว่าเอ้ยอย่าไปอย่าไปแปลนะอย่าไปแปลนะแต่พอพอพอมาอ่านแล้วเนี่ยมันก็จะอืมมัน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 แถมให้เราแปลได้อะไรประมาณนี้มันก็เลยต้องแปลก็ทำให้ให้จริงๆแล้วมันจะสะดุดนะครับถ้าเราอ่านไปแปลไปมันจะสะดุดจริงๆถ้าเราถ้าเราฝึกฝึกพูดหรือฝึกฝึกพูดหรือฝึกแต่งประโยคเนี่ยเราควรจะใช้ใช้พูดไปเลยโดยที่ไม่ไม่ได้กังวลกับการแปลนะครับอันนี้เราเนื่องจากว่าเราผมไม่ชอบที่จะไปจับมาแปลแล้วมาพูดมันดูมันจะเป็น perfect ดูมันจะเป็นเฮ้ยเตรียมการมาก่อนอะไรไม่ใช่นะครับผมต้องการให้เห็นว่า ถ้าเราจับโครงสร้างได้แล้วเราเราสามารถชี้แยกวิเคราะห์ได้ว่ามันคือประโยคไหนประโยคอะไร นั่นแหละผมต้องการชี้เห็นอย่างนั้นนะครับว่า อืม ไม่ต้องไปแปลมันหรอก พอมันจับโครงสร้างได้ พอคุณเห็นอันเห็นปั๊บคุณก็จะอ๋อถึงบางอ้อเลย อะไรอย่างนี้ครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเจอกันอีกครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ